หมู่บ้านซาโตะตั้งอยู่ในหุบเขาเล็กๆ ทางตอนเหนือของญี่ปุ่น หมอกสีขาวบางปกคลุมไปทั่วพื้นดิน กลิ่นไม้เปียกจากป่าไผ่ข้างบ้านลอยมาเบาๆ บ้านเรือนไม้หลังเล็กหลังหนึ่งมีไฟสลัวจากโคมไฟกระดาษส่องลอดออกจากบานประตู เสียงกาต้มน้ำดังเบาๆ คอไปกับเสียงนกกระจิบที่เพิ่งเริ่มร้อง การกระทำของคุณปู่โชตะ คุณปู่โชตะ สวมเสื้อผ้าฝ้ายเก่าซ่อมแล้วซ่อมอีก เขานั่งอยู่ข้างเตาถ่านเล็กๆ มือของเขาหยาบกร้านแต่เคลื่อนไหวอย่างชำนาญ เขาหุงข้าวด้วยหม้อดิน ใช้พัดไม้ไผ่ค่อยๆ รักษาไฟให้สม่ำเสมอ จากนั้นเขาหั่นหัวไชเท้าดอง ใส่ถุงชาแห้งลงในซุปมิโซะ เคี่ยวอย่างช้าๆ แม้จะใช้วัตถุดิบธรรมดา แต่เขาตั้งใจเรียงทุกอย่างในกล่องปิ่นโตไม้ไผ่ให้สวยงาม ข้าวปั้นเล็กๆ วางเรียง3ก้อน ไข่ม้วนชิ้นบาง หัวไชเท้าดอง3สี ลูกบ๊วยแดงดองตรงกลางข้าวเหมือนพระอาทิตย์ยามเช้า ความรู้สึกและความคิดของปู่ สีหน้าของปู่โชตะนิ่งสงบ แต่อ่อนโยนเขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ วันนี้อากาศเย็น หลานคงอยากได้ซุปอุ่นๆ ก่อนเรียน ปู่ไม่ได้มองว่าการเตรียมปิ่นโตเป็นหน้าที่ แต่คือสิ่งเดียวที่เขาทำได้เพื่อหลาน ไม่มีใครบอกให้เขาทำ ไม่มีใครขอให้เขาตื่นเช้า แต่เขาทำทุกวัน ด้วยใจ การตื่นของเคนจิ ขณะที่ปู่กำลังผูกสายรัดปิ่นโตอย่างแน่นหนา เด็กหนุ่มชื่อเคนจิ เปิดประตูออกมาด้วยความงัวเงีย เขาสวมชุดนักเรียน รีบใส่กระเป๋าแบบไม่เรียบร้อย ไปละปู่ อย่าลืมปิ่นโต ปู่พูดพลางยื่นกล่องให้เคนจิรับไปแบบไม่สบตา บ่นเบาๆ ว่ากินแต่ข้าวเดิมๆ อีกแล้วเหรอ กล่องปิ่นโตไม้ไผ่ถูกเก็บใส่กระเป๋า เคนจิวิ่งออกจากบ้าน ปู่ยิ้มบางๆ หยิบผ้าขี้ริ้วมาสับไอน้ำบนเตา ในหมู่บ้านที่เหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มีบางสิ่งที่เกิดขึ้นทุกเช้า บางสิ่งที่เรียบง่ายจนถูกมองข้าม แต่มันคือรากลึกของความรักที่ไม่ต้องพูดออกมา ห้องเรียนช่วงพักกลางวัน เวลาเที่ยงตรงในโรงเรียนประถมปลายแห่งหนึ่ง เด็กๆ นั่งรวมกลุ่มเปิดปิ่นโตกลางห้อง บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กลิ่นอาหาร และการเปรียบเทียบกันแบบเด็กๆ เพื่อนของเคนจิ ฮิโรโตะ ยูตะ และซาเอะ เปิดปิ่นโตโชว์ข้าวหน้าปลาไหล ทงคัตสึ และแฮมเบอร์ก เคนจินั่งมุมหนึ่ง เปิดปิ่นโตไม้ไผ่ที่เรียบง่าย หยิบข้าวปั้นขึ้นมากินแบบไม่แสดงอารมณ์ บทสนทนาและแรงกดดันทางสังคม ยูตะ โอ้โห แม่เราทำไก่ทอดแบบร้านดังเลย เคนจิ นายได้อะไรมาน่ะ เคนจิหลบตา ข้าวปั้นธรรมดาน่ะ กับหัวไชเท้านิดหน่อย ซาเอะพูดพลางยิ้ม แต่แฝงความสงสัย ใครทำให้เหรอ แม่เหรอ เคนจิ ถอนหายใจ เปล่า ปู่น่ะ เขาอยู่บ้านทั้งวัน ไม่มีงานอะไรทำ ก็เลยทำข้าวกล่องให้ทุกวันแหละ ฮิโรโตะ แซว โห ปู่ทำให้เลยเหรอ นายโชคดีนะ มีคนดูแลตลอดเวลาแบบนั้น เคนจิหน้าเริ่มหงุดหงิดเล็กน้อย ก็ไม่เชิงหรอก เขาไม่เข้าใจเรื่องอาหารยุคนี้หรอก ทำแต่อะไรเดิมๆ แบบโบราณ บรรยากาศเริ่มเงียบลงนิดหนึ่ง เหมือนเพื่อนๆ เริ่มรู้สึกว่าเคนจิไม่ค่อยภูมิใจในปู่ของตัวเอง มุมมองของเคนจิหลังเลิกเรียน เคนจิเดินกลับบ้านด้วยสีหน้าเคร่ง เสียงในหัวสะท้อนความรู้สึกข้างใน ทำไมเราต้องกินของแบบนี้ทุกวัน คนอื่นมีแม่มีพ่อทำงานดีๆ มีเงินซื้อของกินในเมือง แต่ปู่เรา แค่ทำกับข้าวไปวันๆ คนก็ไม่ได้เห็นค่าด้วยซ้ำ ภายในใจของเคนจิเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจเขารู้สึกผิดนิดๆ แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมปู่ถึงยังทำแบบเดิมซ้ำๆ ทุกวัน กลับถึงบ้าน เคนจิเปิดประตูบ้าน เห็นปู่โชตะนั่งอยู่บนเสื่อทาทามิตรงมุมครัว ปู่กำลังใช้เข็มเย็บขอบผ้าเช็ดหน้าที่เก่าแล้วให้กลายเป็นผ้ารองปิ่นโตใหม่ข้างๆ มีถุงผักที่ปู่เก็บมาจากสวนเล็กหลังบ้าน วางเรียงไว้รอหั่นข้างเตา มีหม้อเล็กๆ ที่ปู่เริ่มต้มน้ำซุปไว้ตั้งแต่บ่าย เคนจิพูดแบบไม่สบอารมณ์ ทำกับข้าวอีกแล้วเหรอปู่ ปู่โชตะ เงยหน้ามายิ้มอ่อนโยน วันนี้จะลองใส่สาหร่ายอบกรอบดู เคนจิอาจจะชอบก็ได้นะ เคนจิถอนหายใจแล้วเดินผ่านไป ใครจะไปสนกันล่ะ ปู่มองตามหลังหลานชายที่เดินขึ้นชั้นสองด้วยสายตาที่เศร้าแต่ไม่โกรธ เขาหันกลับมาเย็บผ้าอย่างเงียบๆ แสงเย็นจากพระอาทิตย์ตกกระทบผ้าฝ้ายสีซีดในมือของชายชรา ในโลกของเด็กชายคนหนึ่ง ปู่อาจไม่มีค่า แต่ในโลกของปู่การได้ทำสิ่งเล็กๆ ทุกวัน คือการพูดคำว่ารัก โดยไม่ต้องพูดออกมาเลยแม้แต่คำเดียว เช้าที่ไม่เหมือนเดิม ท้องฟ้าหม่นเทา เสียงฝนกระทบหลังคาไม้ดังปอแปะ เคนจิตื่นสายกว่าปกติ เขารีบลุกจากฟูก ในตางัวเงีย เสียงปู่โชตะดังเบาๆ จากครัว วันนี้ฝนมาไว ปู่เลยต้มซุปให้ร้อนขึ้นหน่อยนะ แต่เคนจิไม่ทันฟังจบ รีบคว้าเสื้อกันฝนกับกระเป๋านักเรียน ผมไปก่อนนะปู่ เดี๋ยวไม่ทันรถบัส เขาวิ่งออกจากบ้านไป โดยลืมหยิบปิ่นโตที่วางอยู่หน้าประตูพอดีเป๊ะ กล่องไม้ไผ่เล็กๆ ที่ปู่ตั้งใจผูกริบบิ้นด้วยผ้าเช็ดหน้าลายเก่าๆ ยังคงวางนิ่งอยู่ตรงนั้น เปียกฝน กลางวันในโรงเรียน ท้องที่ว่างเปล่า เวลาผ่านไปจนถึงมื้อกลางวัน เพื่อนๆ ของเคนจิเริ่มเปิดปิ่นโต กลิ่นอาหารหอมอบอวลไปทั้งห้อง เคนจิเอื้อมมือล้วงในกระเป๋าแล้วชะงัก นั่นคือจุดที่เขารู้ตัวว่า ลืมปิ่นโตยูตะ เฮ้ เคนจิ ลืมหรือไง เคนจิ ฝืนยิ้ม เปล่าแค่ยังไม่หิวน่ะเขาพยายามกลบเกลื่อน นั่งอยู่เงียบๆ ท้องร้องเบาๆ ในห้องเรียนที่เต็มไปด้วยเสียงเคี้ยวและเสียงหัวเราะ กลิ่นไก่ทอดและซุปหมูทำให้ความหิวเหมือนถูกขยายเป็น10 เท่า เพื่อนคนหนึ่งยื่นขนมให้ แต่เขาปฏิเสธด้วยรอยยิ้มฝืนๆ เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า เคนจินั่งเรียนช่วงบ่ายแบบไร้สมาธิ เสียงครูพูดหน้าชั้นเหมือนแว่วห่างๆ ในขณะที่ท้องไส้ร้องครวญคราง เขานึกถึงข้าวปั้นกับไข่ม้วนที่แม้จะดูธรรมดา แต่ตอนนี้กลับรู้สึกว่าอยากกินที่สุดในโลก ความรู้สึกบางอย่างค่อยๆ ผุดขึ้นในใจคล้ายๆ กับความคิดถึงที่เขาไม่ยอมรับ เย็นวันนั้นกลับบ้านฟ้ายังครึ้ม เคนจิเดินกลับบ้านโดยไม่ได้รอรถบัส เสื้อเปียกนิดๆจากฝน เขาค่อยๆก้าวเดินบนทางดินที่ลื่น ระหว่างทางเขานึกถึงหน้าปู่ที่ยื่นปิ่นโตให้ทุกเช้า เสียงในหัวของเขาแว่วขึ้นมาแบบไม่มีเหตุผล วันนี้ปู่คงรอให้เรากลับไปกินของที่เขาทำ กลับถึงบ้านปิ่นโตที่ยังไม่เปิด ประตูบ้านเปิดแง้มไว้ เคนจิเข้าไปช้าๆ และเห็นปู่โชตะนั่งอยู่ข้างเตาข้างๆ ตัวมีผ้าขนหนูเปียก ปู่โชตะเพิ่งกลับมาจากนอกบ้าน เสื้อคลุมยังเปียกฝน เขาวางปิ่นโตไว้ข้างๆตัว และพูดกับเคนจิด้วยน้ำเสียงเบาๆ ปู่เอาไปให้ที่โรงเรียน แต่คงไปไม่ทันแล้ว ขอโทษที่ช้าไปหน่อยนะ เคนจิมองปู่ที่หอบหายใจเล็กน้อย มือที่เปียกจากฝนยังไม่ทันได้อังไฟ เขาอึ้งเงียบไม่พูดอะไร แต่สายตาเริ่มไหววูบ เด็กชายค่อยๆ เดินไปนั่งข้างปู่โดยไม่พูดคำใด เขาเปิดฝาปิ่นโตออกช้าๆ กลิ่นข้าวที่ปู่หุงอุ่นยังกุ่นอยู่ใต้ข้าว มีถุงเล็กๆ ใส่ขิงหวานกับโน้ตแผ่นหนึ่งเขียนว่า วันนี้อากาศเย็นมาก อยากให้หลานได้อุ่นท้องก่อนสอบพรุ่งนี้นะ บางครั้ง ความรักมาในรูปของข้าวปั้นธรรมดา บางครั้งเราต้องหิวเพื่อรู้ว่ามันมีค่ามากแค่ไหน บ้านไม้ยามค่ำ เสียงฝนยังคงตกต่อเนื่อง น้ำหยดจากชายคากระทบแอ่งน้ำเล็กๆ ข้างบ้าน เคนจิเดินเข้าบ้านอย่างเงียบๆ ด้วยเสื้อเปียกนิดๆ และรองเท้าชุ่มน้ำ บ้านทั้งหลังมีแค่แสงสลัวจากโคมไฟกระดาษ และกลิ่นซุปมิโซะที่ยังอุ่นอยู่ในหม้อ เขาถอดรองเท้าหยิบผ้าเช็ดเท้าเองอย่างเงียบๆ ต่างจากทุกวันที่ปู่จะช่วยส่งผ้ามาให้ คุณปู่กลับมาช้า ผิดปกติ เคนจิเหลือบมองไปรอบบ้าน ไม่เห็นปู่โชตะอยู่ในห้องเหมือนทุกวัน ข้าวของวางอยู่กับที่ แต่ไม่มีเสียงของปู่ เขาเริ่มรู้สึกกังวลเล็กๆ แม้จะไม่ยอมแสดงออก ทันใดนั้น เสียงประตูไม้เลื่อนด้านหลังบ้านก็ค่อยๆ เปิดออก เสียงฝีเท้าเปียกฝนลากเข้ามาช้าๆ ชายชราในเสื้อคลุมเปียกฝน ใบหน้าแดงเพราะลมหนาว มือข้างหนึ่งถือ ปิ่นโตที่เขาเอาไปโรงเรียนให้หลาน บทสนทนาเงียบที่พูดได้มากกว่าเสียงเคนจิ ตกใจแต่พูดแค่เบาๆ ปู่ไปไหนมา ปู่โชตะเสียงหอบ แต่ยังยิ้ม ปู่ เอาปิ่นโตไปให้หลานน่ะ เห็นว่าเช้านี้ลืมหยิบ เขาหยุดหายใจชั่วครู่ แต่ไปถึงโรงเรียนช้าไปหน่อย พนักงานบอกว่าเคนจิกลับแล้ว ปู่วางปิ่นโตลงอย่างเบามือ แล้วนั่งลงข้างเตา มือเขาสั่นเล็กน้อยขณะถอดถุงมือเปียก เขาไม่ได้ต่อว่าหลาน ไม่บ่น ไม่กล่าวโทษ มีแค่ประโยคหนึ่งที่พูดด้วยน้ำเสียงแผ่ว ปู่แค่กลัวว่าหลานจะหิวแล้วไม่มีแรงเรียน 0.5 ความเงียบที่เปลี่ยนใจ เคนจิยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่ตอบ ไม่ขยับ ความเงียบในห้องนั้น หนักเหมือนเมฆฝนที่ถล่มใส่ใจเด็กชาย เขามองไปที่ปู่ที่กำลังเปิดฝาเตาเพื่ออังไฟให้ตัวเองอุ่น แล้วเขามองไปที่ปิ่นโตไม้ไผ่ ซึ่งเปียกฝนจนเชือกผ้าดูหลุดลุ่ยเล็กน้อย แววตาเขาเริ่มเปลี่ยนจากเมินเฉยเป็นสำนึก และจากสำนึกเริ่มกลายเป็นความเข้าใจ 0.5 เปิดปิ่นโต พบความในใจที่ปู่ไม่เคยพูด เคนจิเดินไปนั่งข้างปู่ เปิดปิ่นโตด้วยมือตัวเอง กลิ่นข้าวยังกุ่นอ่อนๆ ปนกลิ่นหอมของขิงหวาน ข้างในมีซุปในขวดเล็กๆ ที่ห่อด้วยผ้าขนหนู และสิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน กระดาษโน้ตแผ่นเล็กๆ ลายมือสั่นๆ บนกระดาษเขียนว่าวันนี้อากาศเย็น ปู่เพิ่มขิงให้หลานเผื่อจะได้ไม่หนาว ขอโทษนะที่กับข้าวยังไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก แต่ปู่ยังพยายามอยู่ เคนจิอ่านเงียบๆ แล้วมือของเขาก็สั่นเล็กน้อย เขาวางกระดาษไว้ข้างถ้วยซุป หันไปมองปู่ที่หลับตาพิงเสาเบาๆ พักเหนื่อย เขาหยิบข้าวปั้นขึ้นมา กินช้าๆ ขณะนั่งข้างปู่ ไม่มีคำพูด ไม่มีดนตรีเศร้า มีแค่เสียงฝนที่ยังคงตก แต่ในใจของเด็กชาย เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ในวันที่ฝนตก บางคนอาจเอาร่มให้เรา แต่บางคนกลับเดินตากฝนมา เพื่อยื่นข้าวกล่องเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความห่วงใยและความรักที่ไม่เคยพูดออกมาเลยสักคำเดียว ห้องนอนยามค่ำ แสงโคมไฟข้างเตียงสีเหลืองนวลๆ ส่องกระทบฝาผนังไม้ ห้องของเคนจิเรียบง่าย มีโต๊ะเตี้ยสำหรับอ่านหนังสือ กระเป๋านักเรียน และชุดนักเรียนที่แขวนไว้ริมประตู เด็กชายวัย 14 ปี นั่งอยู่บนพื้นอย่างเงียบๆ ตรงหน้าเขาคือกล่องปิ่นโตไม้ไผ่ของปู่ที่ยังไม่ได้ล้าง จุดเริ่มของการค้นพบ เคนจิเปิดฝาปิ่นโตออกอีกครั้ง แม้จะกินข้าวหมดไปแล้ว เคนั่งนิ่งๆ มองกล่องเปล่าเหมือนมองอะไรบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เขาพลิกดูด้านล่างของกล่อง แล้วก็พบกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งซ่อนอยู่ระหว่างชั้นไม้ไผ่กับผ้ารอง เขาค่อยๆ แกะออกมา เปิดอ่านช้าๆ ด้วยแสงสลัวจากโคมไฟ พรุ่งนี้สอบเลขใช่ไหม ปู่รู้ว่านายไม่ชอบ แต่ปู่เชื่อว่านายจะทำได้ ถ้าเครียด ลองนึกถึงตอนเดินเล่นริมคลองกับปู่ก็ได้ ปู่ที่ยังหั่นหัวไชเท้าได้ไม่เท่ากันทุกชิ้นเหมือนเดิม เคนจิอ่านแล้วเงียบไปพักหนึ่ง เขายิ้มจางๆ แต่แววตาเริ่มแดงวาวขึ้นช้าๆ การค้นหาโน้ตอื่นๆ เขาวางโน้ตแผ่นนั้นไว้ข้างตัว แล้วรีบเดินไปยังตู้กับข้าวในครัว เขเปิดกล่องเก็บปิ่นโตเก่าๆ ที่ปู่ล้างสะอาดแล้ววางซ้อนกันไว้ เขารื้อดูทีละกล่อง พลิกผ้ารองแต่ละชั้นอย่างตั้งใจ แล้วเขาก็เจอโน้ตอีกหลายแผ่น ล้วนเป็นลายมือสั่นๆ ของปู่เขียนด้วยดินสอ บางแผ่นซีดเพราะโดนไอน้ำ บางแผ่นยังมีกลิ่นขิงจางๆ ติดอยู่ เนื้อหาโน้ตบางส่วน วันนี้ปู่ลองทำไข่ม้วนแบบใส่น้ำผึ้งแทนน้ำตาล หวังว่าหลานจะชอบนะ วันก่อนเห็นหลานน่าเครียด ปู่เลยไม่ใส่ลูกบ๊วยเผ็ด แทนด้วยลูกพลัมหวาน หวังว่าจะอร่อยขึ้นข้าวที่หุงวันนี้ ปู่ใช้ข้าวใหม่จากลานหลังบ้าน หุงด้วยน้ำฝนที่รองไว้ตอนค่ำ ไม่มีอะไรพิเศษมากนะ แต่อยากให้หลานกินแล้วไม่หิว ไม่เหนื่อย ไม่รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวในโรงเรียน เคนจิ จากเฉยชาซาบซึ้ง เคนจินั่งมองโน้ตพวกนั้นอยู่นาน เขาไม่ได้ร้องไห้โฮ แต่น้ำตาหยดเงียบๆ ไหลลงมากลางใบหน้า เป็นน้ำตาที่เกิดจากความเข้าใจใหม่ว่าปู่ของเขาไม่ได้แค่หุงข้าว แต่ใส่หัวใจลงไปทุกคำ เขายกมือขึ้นปิดหน้าแน่นเบาๆ เพื่อซับน้ำตา เขาไม่ได้เสียใจที่เคยบ่นปู่ แต่เสียใจที่มองไม่เห็นมานาน คืนที่เปลี่ยนบางอย่างในหัวใจ เขาเก็บโน้ตทั้งหมดใส่กล่องเล็กๆ และวางไว้ข้างเตียง ก่อนจะนอน เขาเขียนโน้ตแผ่นหนึ่งของตัวเองวางไว้ข้างกล่องปิ่นโต พรุ่งนี้ขอปู่สอนทำไข่ม้วนหน่อยได้ไหมครับ เคนจิ กล้องถ้าเป็นแอนิเมชันเผยให้เห็นใบหน้าของเด็กชายที่หลับไปพร้อมรอยยิ้มเงียบๆ ข้างหมอนคือกล่องไม้ไผ่ ข้างหัวใจคือความเข้าใจที่เพิ่งเกิดขึ้น และไม่มีวันหายไป ในกล่องข้าวไม้ไผ่ธรรมดา มีบางอย่างที่วัดไม่ได้ด้วยรสชาติ มีข้อความเล็กๆ ที่ไม่เคยพูดออกเสียง และมีความรักที่หลานชายเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรก แม้ปู่จะพูดมาตลอดชีวิต เช้าตรู่ที่เปลี่ยนไป แสงเช้าส่องผ่านช่องไม้ของบ้านแบบญี่ปุ่น กลิ่นไอหมอกยังคงลอยอ้อยอิ่งในอากาศ ภายในครัวเล็กๆ มีเสียงซุบซิบเบาๆ ของน้ำเดือด และเสียงข้าวที่เริ่มสุกในหม้อ คุณปู่โชตะกำลังจะลุกจากที่นอนด้วยท่าทางเชื่องช้า แต่เขาต้องชะงักเพราะได้กลิ่นอาหาร และเห็นไอน้ำลอยจากครัว เด็กชายในครัว เคนจิกำลังใส่ผ้ากันเปื้อนของปู่เอง อยู่หน้ากระทะ เขาเพิ่งทำไข่ม้วนเสร็จหนึ่งม้วน มันไม่นิดๆ ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ดูตั้งใจข้างๆ มีข้าวปั้นเรียงสามก้อน ใช้เท้าดองและลูกบ๊วยวางตรงกลาง เด็กชายหันไปเห็นปู่ ยิ้มอายๆ แล้วพูดว่า วันนี้ผมทำให้ปู่บ้างนะครับ ปู่ยืนนิ่ง ไม่ได้พูดอะไร แววตาของเขาสั่นไหวเบาๆ ก่อนจะพยักหน้าช้าๆ ปิ่นโตกล่องใหม่ เคนจิเปิดกล่องปิ่นโตใบเดิม ใส่ข้าวและกับข้าวลงอย่างตั้งใจ เขาใช้ผ้ารองลายเดียวกับที่ปู่เคยใช้ตอนเขาเป็นเด็ก จากนั้นเขาหยิบกระดาษเล็กๆ แผ่นหนึ่ง วางลงในชั้นล่างของกล่อง เขาพับมันเบาๆ แล้วปิดฝากล่อง เสียงภายในใจของเขา อยากให้ปู่รู้ว่า หลานก็ห่วงปู่เหมือนกัน ถึงจะเคยพูดช้ากว่าไปหน่อยก็ตาม อาหารเช้าบนเสื่อทาทามิ ปู่และหลานนั่งกินข้าวเช้าด้วยกันครั้งแรกที่เงียบและอิ่มมากที่สุดในชีวิต ปู่คีบไข่ม้วนเข้าปาก เคี้ยวนาน รอยยิ้มจางๆ ปรากฏที่มุมปาก เคนจิมองด้วยใจลุ้น ก่อนจะได้ยินคำพูดเบาๆ ของปู่ ไข่นี่อร่อยกว่าที่ปู่เคยทำอีกนะ เด็กชายยิ้มกว้าง เป็นรอยยิ้มที่ไม่มีคำขอโทษ แต่เต็มไปด้วยการยอมรับกันอย่างลึกซึ้ง ข้อความสุดท้ายในปิ่นโต ขณะที่ปู่เปิดกล่องปิ่นโต เขาเห็นกระดาษโน้ตที่เคนจิเขียน ลายมือของเด็กชาย เขียนด้วยดินสออย่างตั้งใจ ขอบคุณที่ดูแลผมมาตลอดนะครับ วันนี้ให้ผมดูแลปู่บ้าง จากเคนจิ คนที่เพิ่งเข้าใจว่ารักคืออะไร ปู่วางโน้ตนั้นไว้แนบอกอย่างเบามือ แล้วเขาก็เงยหน้าขึ้น เหมือนจะพูดอะไรแต่ก็ไม่พูด แค่ยิ้ม และนั่นก็เพียงพอแล้ว ปิดฉากนิทานกล้องหรือภาพในนิทาน ซูมออกให้เห็นบ้านไม้เล็กๆ ในหมู่บ้านซาโตะ ท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆ กล่องปิ่นโตถูกวางไว้บนผ้ารองข้างหน้าต่าง พร้อมโน้ตแผ่นใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้น เด็กชายที่เคยไม่เข้าใจคุณค่าของสิ่งเล็กๆ ตอนนี้กำลังเริ่มต้นงานใหญ่ที่สุดในชีวิต งานที่ใช้หัวใจตอบแทนหัวใจ เสียงบรรยายความรัก ไม่ได้ดัง ไม่ได้ใหญ่ บางทีมันแค่กล่องข้าวเล็กๆ ที่วางไว้หน้าประตูทุกเช้า รอให้เรารับมันไว้ในวันที่เราเข้าใจว่าธรรมดานั้นไม่เคยธรรมดาเลย